เบตาดีนนะคะพอใส่ในน้ำเปล่านะคะ ถ้าไม่ได้มีการล้างด้วยสบู่นะคะ มันก็จะคงทนสีแบบนี้นะคะ คือไม่มีตัวที่ทำความสะอาด มันก็ยังคงทนสีแบบเดิม แต่ถ้าเกิดใช้สบู่กระชายธารธิกานะคะ ล้างลงไปนะคะ ภายในแค่ ยี่สิบ วินะคะ มันก็ขาวสะอาดแล้วค่ะ แต่อันนี้ก็คือไม่ได้ล้างอะไรก็ยังคงเป็นสีของเบตาดีนนะคะ ค่ะ ลองใส่ให้ดูอีกรอบนะคะ นี่นะคะ ใช้สบู่กระชายธารธิกานะคะ เราเทเบตาดีนไปเยอะเลยนะคะ อย่างเข้มข้นเลยค่ะ นี่ค่ะ พอใช้สบู่กระชายธารธิกาล้างนะคะ สะอาดหมดจดนะคะ สลายฝ้ากระสิวจุดด่างดำนะคะ ติ่งเนื้อที่คอก็แห้งหลุดนะคะ โดยที่ไม่แสบผิวไม่กัดผิวนะคะ